เยอรมนีตอนที่ 5 การประชุมก็เริ่มต้นในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งผู้เข้าประชุมก็ต้องไปให้พร้อมกันก่อน 9 โมงเช้า เพราะประธานจะมาเปิดงานในเวลา 9 โมงตรง พวกเขาตรงเวลาจริงๆ ต่างกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรา ท่านจะมาเปิดงานเมื่อเห็นว่ามีคนรอคอยมากแล้ว จะได้เห็นท่านเป็นคนสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดในงาน พูดไปพูดมาก็แขวะคนของบ้านเรา เอาว่าเล่าต่อกันแล้วกันนะ เขาจัดงานใหญ่โตมากเลย มีวงออเคสตรา ORCHESTRA Orchestra วงใหญ่ทีเดียว บรรเลงเพลงคลาสสิก CLASSIC Classic บรรเลงขณะที่เรารอเวลา ประธานก็คือนายกเทศมนตรีแห่งเมืองวอร์สบวร์ก WURZBURG Wurzburg นั่นเอง ทุกคนก็ต้องเข้าไปนั่งที่ อีก 15 นาทีก่อน 9 โมง เขาจะมาแจกหูฟังถึงที่นั่งเลย เราก็หนีบกระเป๋าเสื้อ เพราะมันเป็น wireless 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 ในวงเล็บ ไร้สาย หมุนไปตามช่องต่างๆ ล่ามก็จะแปลเป็นภาษาต่างๆ 4 ภาษาด้วยกัน คือช่อง 1 เยอรมัน ช่อง 2 อังกฤษ ช่อง 3 ฝรั่งเศส ช่อง 4 สเปน พวกเราคนไทยก็ต้องบิดเอาไปไว้ที่ช่อง 2 อังกฤษ เขาจะแจกอย่างนี้ทุกเช้าและเก็บคืนตอนเย็นเพื่อจะเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ CHARGE Charge BATTERY Battery Charge Battery ถ้าไม่คืนตอนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ฟังไม่ได้ เพราะแบตใช้ได้วันต่อวัน ก็ยังมีหลายคนเหมือนกันที่ลืมหรือตั้งใจไม่คืนก็วุ่นวายกันไป เจ้าหน้าที่บอกว่าหูฟังมีราคาประมาณ 500-600 มาร์ก ก็ประมาณ 3,000 บาท แต่ใครจะเก็บเอาไปบ้านมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะเครื่องรับเครื่องส่งต้อง match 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 กันพอดี เขาจะทำความสะอาดและชาร์จแบตและแพ็คใหม่ เพื่อมาให้บริการทุกๆเช้า เมื่อได้เปิดการประชุมอย่างเป็นทางการแล้ว ก็มี Coffee Break C O F F E Coffee B R E A K Break Coffee Break ขอไม่เล่าเรื่องการประชุมนะ เพราะมีแต่การแนะนำตัวและคุยโม้โอ้อวดเมืองของแต่ละประเทศ ถึงความก้าวหน้าและบริการให้กับคนตาบอด พี่ไทยไม่ค่อยจะมีอะไรจะพูดมากนักในตอนแรก พอถึงเวลาอาหารกลางวัน lunch break L U N C H lunch B R E A K break lunch break เขาก็ serve S E R V E serve อาหารร้อนๆที่โรงแรมนั่นเอง ทุกคนก็ต้องเอาคูปองให้เขา ได้รับแจกตอนลงทะเบียนตอนเช้า อย่าทำหายนะ อดกินแน่นอน ไม่สามารถอุทธรณ์ฎีกาใดๆได้ทั้งนั้น มันไม่ฟังหรอก ต้องเข้มงวด เพราะมีผู้เข้าร่วมประชุมตั้ง 510 คนจาก 72 ประเทศ ตอนพักดื่มกาแฟมักจะไม่ค่อยได้กิน เพราะต้องไปห้องน้ำก่อน แล้วคนก็มากมาย กว่าจะได้เข้าถึงคิวกาแฟ ก็ถึงเวลาเข้าประชุมเกือบทุกที ไม่มีการผ่อนหนักผ่อนเบาให้กับใครๆ และไม่เอาอาหารเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้กับเราในห้องประชุมเป็นอันขาด ไม่เหมือนบ้านเราหรอก พูดถึงห้องน้ำสมัยนั้น บ้านเรายังไม่มีโถส้วมอัตโนมัติ ผมก็เหมือนบ้านนอกเข้ากรุง ควานหาปุ่มต่างๆใหญ่เลย มันก็ไม่มี หมดความเพียรขึ้นมาก็นึกว่าช่างมันเถอะ แล้วก็ถอยออกมา น้ำจึงได้พุ่งซ่าไปล้างโถปัสสาวะเรียบร้อย ไม่กล้าเล่าหรือถามใครเลย พอถึงเวลาอาหารกลางวันก็เข้าไปกินในห้องอาหาร ผู้เข้าประชุมต่างก็สั่งเครื่องดื่มกันทุกคน ล้วนแต่สั่งเบียร์ไวน์ไอตัวผมก็กลัวว่าเราคงจะต้องจ่ายค่าเครื่องดื่มเองเหมือนในบ้านเรา ก็สมถะมาก สั่งน้ำมาดื่ม ตามภาษาคนเบี้ยน้อย ก็แปลกใจว่าบริกรพร่ำแต่คุณภาพของน้ำเสียเหลือเกิน มันเป็นน้ำแร่จากเมืองนั้นเมืองนี้ มีธาตุอย่างนั้นอย่างนี้ผสม เช่น แมกนีเซียมเพื่อให้สุขภาพดีมีประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะขอรับกระผม สรรพคุณนั้นดีเลิศล้ำเหลือกำหนด พอดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ลุกขึ้น พลางยื่นคูปองให้เขา ประทานโทษเถอะนะครับ พระเดชพระคุณยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำแร่เลยนะครับ อ้าว ไม่ได้ฟรีหรอกหรือ อาหารฟรีครับ ก็เห็นคนอื่นเขาไม่เห็นต้องจ่ายค่าเครื่องดื่มเลยนี่ สำหรับเบียร์และไวน์ก็ดื่มฟรีครับ แต่น้ำแร่ต้องจ่ายเอง เพราะมันมีราคาแพงมากครับ โหย ผมดื่มน้ำยังไม่หมดขวดเลยต้องคว้าเอามาดื่มจนหมดขวด เพราะราคามันตั้งขวดละ3 มาร์ค คิดเป็นเงินไทยในตอนนั้นมาร์คละ50กว่าบาท แทบจะอ้วกออกมาให้หมดทั้งอาหารทั้งน้ำดื่มเลย และในตอนบ่ายก็ต้องผุดลุกผุดนั่งเพื่อไปเข้าห้องน้ำเพราะดันดื่มเข้าไปตั้งเกือบ1 ลิตรเชียวล่ะ เยอรมนีตอนที่ 6 วันแรกที่มีการประชุม นายกเทศมนตรีแห่งเมืองเวิร์สบวร์ก WURZBURG เวิร์สบวร์ก เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเย็นที่ปราสาทเก่าแก่ของเมืองเวิร์สบวร์ก มีรถบัสหลายคันมารับพวกเราที่เข้าประชุมทั้งหมดที่โรงแรม ทุกคนต้องแต่งตัวสากลอย่างหรูหรา เช่น ชุดราตรี ชุดประจำชาติ แต่ผมต้องใส่ชุดที่จำเป็นต้องใส่คือเสื้อนอกและกางเกงสีเข้ม ซึ่งมีอยู่ชุดเดียว เหมือนกับชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันยังไงอย่างนั้น มีวงโยธวาทิตของเด็กๆมาเล่นต้อนรับ มีแต่เพลงมาร์ชทั้งนั้น ซึ่งก็เพราะดีและเร้าใจ ยังกับเกิดการปฏิวัติในประเทศสารขันแน่ พอเข้าไปในปราสาทก็มีบรรยากาศเหมือนกับการเข้าในพิพิธภัณฑ์ คือมีแต่ของเก่าโบราณตามมุมต่างๆ โชว์เอาไว้ให้ดู เมื่อชมสิ่งของต่างๆแล้ว เขาก็นำพวกเรามายังชั้นใต้ดิน เพื่อที่จะไปยังที่จัดเลี้ยง ที่จริงเป็นห้องเก็บไวน์ของปราสาท ที่ฝรั่งเศสเรียกว่า Le Château L E L C H A T A U Château Le Château ในวงเล็บ Le Château บรรยากาศก็ยังคงมืดมัวสลัวพลัน ทึบๆทึมๆ ตามค่านิยมของชาวยุโรป อาหารก็เป็นประเภทขนมปังสองฝา ประกบแฮมชนิดต่างๆ ปลาคอด ปลาซาดีน ปลาทราวต์ T R O U T Trout ปลาแซลมอน S A L M O N Salmon แบบแซนด์วิชชีส S A N D W I C H E S Sandwich C H E E S E Cheese Sandwiches นานาชนิด มีผักให้หน่อยหนึ่ง ชาวเยอรมันเขาก็กินกันอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นอาหารประจำวันหรือจัดเลี้ยงก็เหมือนกันทั้งนั้น แต่ที่หรูหราหน่อยก็เป็นซุปร้อนๆหรือสตูอะไรเทือกนั้น ของหวานนอกจากเค้กไอศครีมก็อาจจะมีพุดดิ้ง ผลไม้ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไรนัก นอกจากเราจะซื้อกินเอาเอง ได้แก่ แอปเปิลแพร์พีช A P P L E apple P A R E pear P E A C H peach องุ่น สรุปว่าอาหารชาติไหนก็สู้ของบ้านเราไม่ได้เลย อาหารก็มีแต่เย็นๆ เขาไม่สามารถเซิร์ฟ S E R V E serve อาหารร้อนๆได้ เพราะมีคนมาก ในห้องนั้นเขาห้ามสูบบุหรี่ ผมก็ไม่รู้ ทานอาหารเสร็จก็งัดเอาบุหรี่ขึ้นมาสูบ ยามเข้ามาพูดอะไรด้วย เราก็ฟังไม่ออก เขาก็เลยจูงมือมาที่ประตู แล้วก็ผลักออกมาข้างนอก พอสูบเสร็จแล้วก็จูงเข้าไปตามเดิม เขาให้ของขวัญทุกคนด้วยจานรูปของปราสาทนั่นแหละ โดยเป็นจานที่รองข้างใต้จานที่เรากินข้าวนั่นเอง แต่มีที่แขวนด้วย ผมก็ห่อและแพ็คอย่างดีว่าจะเอากลับบ้าน แต่ต้องเดินทางไปไกลอีกหลายประเทศในยุโรป เลยเอาไปมอบให้กับท่านที่ปรึกษาท่านทูตชื่อคุณรวิ ฤกษ์จำนง และพี่ตุ่มศรีภรรยาของท่าน ที่กรุงบอน สถานที่ผมไปพักหลังจากการประชุม พองานเลี้ยงเลิกลา เราก็เหนื่อยและเมาเบียร์และไวน์จึงพร้อมใจกันกลับไปนอน ที่ใครที่มัน ต่างก็พากันพูดเอาว่า Dankeschön ในวงเล็บ thanks a lot T H A N K S thanks A L O T lot thanks a lot ในวงเล็บขอบคุณมาก และ Gute Nacht G U T E Gute N A C H T Nacht Gute Nacht ในวงเล็บ Good night G O O D good N I G H T night Good night ราตรีสวัสดิ์ซึ่งกันและกัน อ่านต่อตอนหน้านะครับเยอรมนีตอนที่ 7 เมื่อตอนที่แล้วเล่าข้ามไปหน่อยเพราะมันคงง่วงนอนน่ะ ที่จริงแล้วค่านิยมในการกินดื่มของชาวเยอรมัน หลังกินอาหารเย็นแล้วเขาจะต้องไปดื่มเบียร์ต่อในบาร์ในคลับ CLUB Club ก็ว่าไป หลัง Welcome Dinner WELCOME Welcome DINNER Dinner Welcome Dinner ของนายกเทศมนตรีแห่งเมืองเวิร์สบวร์ก WURZBURG Wurzburg แล้ว มิสเตอร์ไมเออร์ พาพวกเราชาวอุษาคเนย์ที่เป็นเพื่อนของเขาซึ่งก็แน่นอนว่ามีพี่ไทยรวมอยู่ด้วยเพราะเขาทำงานกับ Christian Blind Mission ในวงเล็บ CBM ในเมืองไทย รู้จักกับพวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นคนไปรับพวกเรา3คนจากเมืองไทยที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต มาที่เมืองเวิร์สบวร์กด้วย เขานำไปยังร้านเก่าๆแบบเยอรมันโบราณซึ่งถือว่าเท่มาก ทั้งร้านมืดแต่เขาจุดเทียนไขไว้ตามโต๊ะก็มีแสงสว่างวอมแวมไม่ใช้ไฟฟ้าเลย ที่นี่เขาก็มีอาหารร้อนๆเช่นไส้กรอกกินแกล้มกับกะหล่ำปลีดองเปรี้ยวๆเขาเรียกว่า sauerkraut S O U R sour C L O U D cloud sauerkraut แล้วก็สั่งไวน์มากินอีก ชาวเยอรมันมีเครื่องดื่มที่นิยมดื่มด้วยกันสองอย่างคือไวน์และเบียร์ ปรากฏว่าเมื่อกินเสร็จกันแล้วนึกว่าจะได้กลับบ้านไปนอน มิสเตอร์ไมเออร์บอกว่า เราต้องปิดท้ายด้วยเบียร์ไม่อย่างนั้นไม่ครบคอร์ส C O U R S E course โอ้ยเลยเมากันใหญ่เพราะทั้งไวน์ทั้งเบียร์นี่ต่างหากที่ทำให้พวกเราอยากรีบกลับไปนอนอย่างสลบไสลไปตามๆกันไม่ต้องอาบน้ำอาบท่ากันละ และมันก็หนาวมากด้วย เขาโทรมาปลุกทุกห้องเวลา 7 โมงเช้ารีบอาบน้ำอุ่นๆไปกินอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวไปขึ้นรถไปประชุม ความจริงก็ไม่อยากเล่าเรื่องการประชุมให้ฟังหรอกแต่ก็มีคำถามมาว่าพวกเราไปประชุมเรื่องอะไรกันไม่เห็นชี้แจงแถลงไขให้ทราบบ้างเลย อ๋อลืมไปน่ะ การประชุมนี้มีชื่อว่า International Council for Education of the Visually Handicapped ในวงเล็บ ICEVH แต่ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็น International Council for the Education of the Visually Impaired ในวงเล็บ ICEVI มีความหมายเดียวกันคือ สภาการศึกษาของคนพิการทางสายตา และเปลี่ยนเป็น สภาการศึกษาของคนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น ก็อาจจะเล่าเกี่ยวกับบางหัวข้อที่น่าสนใจให้ฟังในตอนต่อๆไปบ้างก็ได้นะครับเยอรมนีตอนที่ 8 ก่อนจะคุยกันแบบมโนสาเร่ต่อไป ก็ขอเข้าเรื่องการประชุมที่มีชื่อว่า ICEVH หรือในปัจจุบันเปลี่ยนเป็น ICEVI คือสภาการศึกษาของคนพิการทางสายตาหรือผู้บกพร่องในการมองเห็น ทั้งหมดก็คือการศึกษาของคนตาบอดนั่นเอง ดังที่ได้เคยเล่าให้ฟังไว้แล้ว แต่จะขอเพิ่มเติมว่า การประชุมดังกล่าวนี้เคยจัดขึ้นที่ประเทศไทยด้วยกัน 3 ครั้ง โดยเราเป็นเจ้าภาพ ผมลืมปีลืมวันไปหมดแล้วล่ะ แต่จะขอเล่าคร่าวๆว่า ครั้งแรกจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานเปิดงานการประชุม ICEVH Mr. Broy Heyer เป็นประธานองค์กรมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยมีคุณหญิงกระจ่างศรีกีรติบุตรเป็นนายกมูลนิธิ และคุณเพชรรัตน์เตชะวัชรา อุปนายกเป็นแม่งาน การประชุมครั้งที่2จัดขึ้นที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยา โดยมีมิสเตอร์ลารีแคมเบลเป็นประธานองค์กร และพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม ครั้งที่ 3 จัดขึ้นโดยร่วมกับการประชุมของ World Blind Union วงเล็บ WBU โดยมีสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ร่วมกับ ICEVI สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธานเปิดประชุมอีกครั้งหนึ่ง โดยจัดขึ้นที่โรงแรม Queen's Park กทม กไก่ททหาร มม้า จุด อาจารย์มนเทียนบุญตันวุฒิสมาชิกในขณะนั้นเป็นแม่งานใหญ่ ดร.มานี เป็นประธานของ ICEVI ตอนนี้กลับมาประชุม ICEVH HKI ที่เมืองเวิร์สบวร์ก เยอรมนี กันอีกดีกว่านะ เมื่อวันจันทร์เราเปิดประชุมกันแล้ว และก็ได้เล่าถึงการเลี้ยงต้อนรับของนายกเทศมนตรี และการเลี้ยงส่วนตัวของมิสเตอร์ไมเออร์ไปแล้ว วันอังคารรุ่งขึ้น การประชุมก็เริ่มอย่างเป็นทางการเรื่อยไป โดยมีการอ่าน Keynote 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 คำกล่าวถึงธีม THEME theme ของการประชุม ในวงเล็บ คือเป้าหมายและข้อที่คาดหวัง มีเวิร์กช็อป workshop Workshop หรือการประชุมกลุ่มย่อย ในหัวข้อปลีกย่อยต่างๆ พวกเราก็เริ่มทำงานกันอย่างกระปรี้กระเปร่า เพราะเป็นวันแรกๆ ยังไม่ค่อยเซ็งเท่าไหร่นัก ก็จะขอเข้าไปตอนเย็นเลย เพราะมีการเลี้ยงอีกแล้ว ผมก็กระตือรือร้นแบบคนตะกละตะกลาม เย็นวันนั้น Helen Keller International Foundation ในวงเล็บ HKI เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเย็น ฝ่ายอเมริกันเลี้ยง นึกว่าจะมีอะไรพิเศษ มันก็สไตล์ STYLE สไตล์เดียวกันนั่นแหละ คือมี bun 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 ขนมปังผ่าซีกเป็นสองฝาอีกแล้ว ก็มีลักษณะคล้ายๆกับขนมปังฝรั่งเศสยาวๆหน่อย แล้วก็มีมะเขือเทศ แฮม ไส้กรอก เบคอน olive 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 ในวงเล็บ มะกอกฝรั่งดองเค็ม และอะไรต่ออะไรก็ใส่เข้าไป ใส่ซอสต่างๆตามใจชอบ และถ้าใครอยากกิน submarine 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 หรือ hot dog HOTDOG hot dog ก็ทำเอาเองได้ มีวัสดุเตรียมไว้ให้ Help yourself HELP help YOURSELF yourself help yourself ตามสไตล์แยงกี้ยังไงอย่างนั้น แต่ก็ผสมสไตล์ยุโรป STYLE style EUROPE Europe Style Europe คือ serve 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 เบียร์และไวน์ไม่อั้น ผมก็ว่ามันก็เป็นขนมผสมน้ำยาอยู่ดี ชอบชอบชอบ สรุปว่าอาหารในเยอรมนีไม่มีอะไรพิเศษหรืออาหารจานใหม่ๆสำหรับผมเลย เช่น อาหารกลางวันในวันแรกก็มีสปาเกตตี้หรือพาสต้า ในวงเล็บอาหารเส้นต่างๆ วันที่สองอาหารกลางวันก็มีข้าวเหมือนกัน คล้ายๆข้าวราดหน้าไก่บ้านเรา แต่เจ้าฝรั่งทำเกินไป คือมีข้าวอะไรก็ไม่รู้แข็งๆ เอามาผัดใส่บรรดาเนื้อสัตว์ต่างๆ มะเขือเทศ ผักอื่นๆก็ไม่ค่อยมี มีแครอท C A R R O T แครอท 2-3 ชิ้น แล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่แฉะๆ มันก็พอกินได้ เพราะเขาโรยด้วยเบคอนทอดกรอบๆ และชีส C H E E S E cheese ฝอยๆ วันพุธรุ่งขึ้นเราต้องไปประชุมนอกสถานที่ เป็นศูนย์ Blind Multiple Handicapped เด็กตาบอดที่มีความพิการซ้ำซ้อน สถานที่เขากว้างใหญ่มาก โดยพวกเราต้องประชุมแยกกลุ่ม ปรากฏว่าพากันหลงกลุ่มไปตามๆกัน อาหารที่นี่มีซุปร้อนๆให้กิน พวกเราก็กินกันใหญ่ เพราะอากาศหนาว ก็มีแค่ซุปกับขนมปังเท่านั้น แต่ก็อิ่ม เพราะกระเพาะเรามันเล็กกว่าฝรั่งมาก แต่เขาเสิร์ฟเบียร์เป็นเหยือกใหญ่ๆเลยนะ เพราะชาวเยอรมันเขามีคำกล่าวว่า เด็กทารกเยอรมันดื่มเบียร์ก่อนดื่มนม พวกเราก็เลยเป็นเด็กเยอรมันไปกันหมด ถือเหยือกเบียร์เดินดื่มไปมา ไม่ได้กินนมเลยสักแก้ว ได้แต่มองครับ